ดูว่าเออคลัตช์ระยะคลัตช์เหมือนเดิมไหมเพราะว่าผมไม่เคยขี่รถพี่ผมไม่รู้ว่าเดิมเป็นไง
สวัสดีค่ะ ใครอ่ะ ใคร
ยังครับ
อ๋อ พี่ก็จะมาดูเครื่องมือใช่ไหม
ใส่คลัตช์นิ่มแล้วไปลองแล้วเป็นจังไหน
เยี่ยม
ก่อนมาเนี่ยคิดว่ามันจะได้เท่านี้ไหม
ไม่
เอาความรู้สึกเลยว่าจากใจเลยว่าก่อนมาคิดว่ามาใส่คิดว่าคิดว่ามันจะใส่แล้วมันจะนิ่มแค่ไหน
อ่า เกินคาดครับผม ดีเกิน ดีเกินคาด ที่ได้กากไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
นี่น่าจะจะได้สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้นิ่มนะนี่โคตรนิ่มเลย
ครับ ครับ
เนี่ยแล้วไปขี่แล้วระยะคลัตช์เป็นยังไง
เยี่ยม ดีครับ ดีขึ้น
ความรู้สึกก่อนกับหลัง
ขับสบายขึ้น ขับดีขึ้น
นี่คันนี้คันนี้ใส่เวทคลัตช์มาแล้วนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูคันนี้คันนี้ใส่เวทคลัตช์มานะ นี่ นี่มานี่เราเนี่ยนี่ นี่เดี๋ยวให้นางแบบกำ
อ่า
เนี่ย กำดิกำได้กี่นิ้วกำดิ
นิ่มจริง อ่า นิดแม่ นิ่มเลย
อ่ะดูนิ้วเดียวอ่ะ
อ่า อ่า
นี่นิ้วก้อยด้วยอ่ะ
อ่า แน่นอน
ก็ถ้าถ้ามีปัญหาอะไรพี่ทักมาบอกเลย
ได้ครับผม
ครับผม เพราะว่าอันนี้ก็ตั้งให้ระยะคลัตช์ตั้งให้ปกติกำมิดปล่อยครึ่งอ่าแต่ระยะคลัตช์พี่จะรู้สึกว่ามันสั้นลง
ครับ ครับ
อ่ามันก็จะนุ่มขึ้น
ครับ
อ่าพี่ก็ไปลองใช้งานดูถ้ามีอะไรก็ทักมาบอกหรือจะลองตั้งสายคลัตช์เพิ่มเติม
ได้ครับ
ตั้งอยู่ตั้งเป็นอยู่ใช่ไหมพี่
ไม่เคยตั้งครับแต่ว่าไม่เป็นไร
เอา อ่าเพราะว่าบางทีระยะคลัตช์บางคนเขาใช้งานไม่เท่ากันไงอ่าแต่เราแต่ผมมาตั้งให้ระดับกลางไว้
แต่ผม แต่ผมรู้สึกว่ามันกำลังดี
ดูกว่าเดิมไหม
ดีกว่าเดิม
ผมที่บอกของเดิมมันลึกไปใช่ไหมอ่า
ขับง่าย ลึกไป ขับง่ายขึ้น
จะว่างเกียร์อะไรเข้า
เข้ากดได้ปกติ
อ่า ก็พี่เขามาจากพี่มาจากไหนนะ
ชลบุรี
มาขี่มาจากชลบุรีไอไอเราฟังเป็นนนทบุรี
<laughs>
เขาก็บอกโอ้ชลบุรี แล้วก็ขี่เป็ดแล้วขี่กลับชลบุรีเลยเนี่ย
ครับ
มา ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยขับขี่ให้สนุกกับคลัตช์ใหม่ครับผมครับอันนี้ก็
โอเคครับ
คือมอเตอร์ขี่มาจากชลบุรี มาใส่คลัตช์นิ่มคลัตช์นิ่มคลัตช์นิ่มมาใส่คลัตช์นิ่มอุ้ยมาใส่ตัวคลัตช์นิ่มรถเขาเป็น ตัวหน้ากากตัวลิงอ่าใส่เวทคลัตช์มาแล้วใส่เวทคลัตช์มาแล้วเราก็เลยมาใส่คลัตช์นิ่มเพิ่มตอนที่แรกเขาใส่เวทคลัตช์เขาบอกว่าใส่แล้วมันคลัตช์มันจะนิ่มแต่มันไม่นิ่มอ่าเขาก็เลยให้เขาก็เลยมาหาเราใส่ตัวคลัตช์นิ่มเพิ่มเพราะเขาดูคลิปแล้วว่าลูกสาวผมกำนิ้วเดียวได้เมื่อกี้ก็เลยใส่ให้เรียบร้อยให้เขาไป test แต่ถ้ามีอะไรก็ทักมาบอกอ่าทักทักมาบอกเราไม่ใช่มีอะไรแล้วไปทักบอกคนอื่นนะทักมาบอกผมนี่ผมเป็นคนใส่อ่าก็เขาไปขี่ test เรียบร้อยเขาเขาพอใจแล้วก็กลับชลบุรีลูกสาวก็กำนิ้วเดียวได้ตามปกติก็ขอบคุณที่ แวะมาหาขอบคุณที่แวะมาหาขอบคุณที่มาอุดหนุนขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับรุ่น